และเราก็มาต่อกันใน map ที่ หก นะคะน้องๆกับ Event The Classic ของ Roblox นะคะ ที่เราจะตามล่าหาเหรียญสีฟ้านะคะเพื่อมาแลกของฟรีกันค่ะ และครั้งนี้นะคะพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปเล่นกับ map ที่มีชื่อว่า Toilet Tower Defense นั่นเอง อันนี้แอบกระซิบบอกเลยค่ะน้องๆว่าใครที่เคยเล่นอยู่แล้วนะคะ เล่นแบบนี้ไม่เกิน สิบห้า นาทีก็ได้เหรียญครบ ห้า เหรียญเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมนะคะสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยไม่ต้องห่วงพี่แป้งก็เป็นมือใหม่เหมือนกันค่ะเดี๋ยวจะบอก trick นะคะว่าต้องทำยังไงบ้างเราไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำ quest กันนะคะสิ่งแรกเนี่ยน้องจะต้องตามหา ticket ก่อนนะคะ ที่เป็นสีเหลืองๆทองๆทั้งหมด สิบ อันค่ะน้องๆถึงจะสามารถนะคะ ไปเล่นนะคะ quest อื่นๆ ในการตามหาเหรียญได้นั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยพี่แป้งไม่แน่ใจว่ามันต้องหา ticket ก่อนไหมนะคะแต่ตัวพี่พี่ก็หาก่อนนะคะน้องๆทำตามพี่ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่แป้งจะเดินไปให้น้องๆดูนะคะ ว่าแต่ละอันเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างซึ่งมันหาง่ายมากๆเลยค่ะน้องๆหากเราเคยเก็บไปแล้วเนี่ยมันจะล่องหนไม่สามารถหยิบได้นะนั่นหมายความว่าเราจะไม่ต้องเดินหาหรือหยิบของที่มันอยู่ซ้ำๆกันนั่นเองค่ะ ซึ่ง สิบ อันนี้นะคะจะอยู่รอบๆ map เลยนะคะ มันไม่ได้แอบอะไรนักหนาหรอกค่ะน้องๆมันจะอยู่ที่ที่เราสามารถมองเห็นได้ง่ายๆเช่นกัน ซึ่งน้องๆสามารถดูคลิปพี่แป้งเป็น guideline ด้วยก็ได้นะคะ ส่วนใครเนี่ยไม่ได้หา ticket ก่อนแล้วเข้าไปเล่นได้เลยเนี่ยยังไงก็ลืมคอมเมนต์มาบอกพี่ด้วยนะคะเผื่อคนที่เข้ามาเล่นเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าเออไม่ต้องหา ticket ก็ได้ก็สามารถเล่นได้เช่นกัน เพราะอย่างที่พี่แป้งบอกไปว่า ticket จริงๆแล้วเอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้นะคะหากน้องๆเนี่ยทำตามพี่แป้งไปแล้ว เมื่อน้องๆเก็บเสร็จแล้วนะคะ อย่าเพิ่งกด teleport นะคะ ให้น้องเนี่ยหาตัวละครที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยตัวที่ดีที่สุดใส่มาก่อน จากนั้นสามารถกด teleport ได้เลยค่ะ เขาจะ warp เรามาตรงนี้นะคะ ที่เป็นโหมดคลาสสิกนะคะ จากนั้นกดสตาร์ทได้เลย อย่างแรกให้น้องเลือก easy ก่อนนะคะทำตาม quest ไปก่อนเด้อ ซึ่งในโหมด easy เนี่ยจะมีทั้งหมด ยี่สิบ wave นะคะ สามารถมาเล่นกับเพื่อนเพื่อให้มันจบไวก็ได้นะคะน้องๆ จริงๆ แล้วพี่แป้งไม่แน่ใจว่าจำเป็นต้องเล่นจบไหมนะคะ แต่เล่นมาถึงตรงนี้ก็ได้ค่ะน้องๆที่มันมีบอสตัวนี้ออกมานะคะ แล้วเมื่อมันจบแล้วต่อให้น้องๆบ้านแตกแบบพี่นะคะ เราก็ยังสามารถได้ quest อยู่นะคะ พอออกมานะคะน้องๆสามารถกดเคลมรับเหรียญ R ได้เลยค่ะ เราจะได้มาแล้วหนึ่งเหรียญนะคะ และ quest ต่อไปเนี่ยน้องๆจะต้องมีเหรียญนะคะ จากการที่เราไปเล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโหมด Easy Medium นะคะ ให้ครบทั้งหมด สองร้อย เหรียญแล้วก็ต้องฆ่าพวก Skibidi Toilet ทั้งหมด หนึ่งพัน ตัวค่ะ แนะนำว่าให้เข้ามาเล่นในแบบโหมด Medium ไปเลยนะคะน้องๆเพราะว่ามันเป็น quest ที่ สี่ เหมือนกันสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยแนะนำว่าเข้าตามคนอื่นเขาก็ได้นะคะน้องๆหากชนะเนี่ยน้องๆก็จะได้เหรียญมาแบบง่ายๆเลยค่ะ สองร้อย เหรียญแล้วก็จะจบ quest ไวหากน้องๆนะคะเล่น Medium จบแล้วน้องๆก็จะได้ quest เหมือนกันนะคะ เท่ากับว่าน้องๆจะได้ quest เหรียญด้วยนะคะ แล้วน้องๆก็จะได้ quest ที่เป็นการฆ่านะคะ หนึ่งพัน ตัว และก็จะได้ quest อีกอันหนึ่งคือปลดล็อกนะคะ ที่เราเล่น Medium ไปแล้วนั่นเอง พอทำครบสี่ quest แล้วให้น้องๆนะคะ กดเคลมด้านขวามือนะคะ ที่เป็นตัวละครตัวใหม่แล้วใส่เข้ามาด้วยนะคะ และให้น้องๆเลือกคำว่า Medium นะคะ ที่เป็นสีเหลืองแบบนี้ น้องๆจะต้องทำ quest ด้วยการที่ใส่ตัวละครตัวใหม่แล้วทำการฆ่านะคะพวก Skibidi Toilet ให้ครบ หนึ่งพัน ตัวนั่นเอง ไม่ต้องซีเรียสนะคะน้องๆไม่จำเป็นต้องฆ่า หนึ่งพัน ตัวภายในครั้งเดียวก็ได้ค่ะเล่นหลายๆรอบก็ได้นะคะ แต่จริงๆแล้วถ้าเป็น Medium เนี่ยค่ะน้องๆสามารถที่จะจบได้ภายในครั้งเดียวเช่นกันนะพอน้องๆทำเสร็จห้า Quest แล้วนะคะ มันก็จะให้น้องๆปลดล็อกนะคะ อันสุดท้ายคือเหรียญที่ ห้า นั่นเองค่ะสำหรับใครที่งงพี่แป้งจะสรุปให้ฟังอีกทีนึงนะคะ quest แรกนั่นก็คือน้องๆต้องฆ่าในโหมด Easy จากนั้น quest ที่ สอง น้องๆจะต้องมีเหรียญทั้งหมด สองร้อย เหรียญ quest ที่ สาม น้องๆต้องฆ่าในโหมด Medium ค่ะ และอันที่ สี่ น้องๆจะต้องฆ่านะคะทั้งหมด หนึ่งพัน ตัว จากนั้นใส่ตัวละครใหม่แล้วก็ฆ่าอีก หนึ่งพัน ตัวก็จะครบ ห้า เหรียญแล้วจ้า หากคลิปนี้นะคะมีคนกดไลค์ครบ ห้าร้อย คนนะคะพรุ่งนี้พี่แป้งชมจะมาบอกน้องๆว่าหมวกเค้กจะต้องทำยังไงบ้าง ใครที่อยากได้คอมเมนต์บอกพี่แป้งด้วยนะ